ก็ถือว่าเป็นครอบครัวดนตรีเลยทีเดียวนะคะ ที่จะมาช่วยกันทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ซึ่งในการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปว่ารายได้นั้นจะมอบให้ในสองส่วนด้วยกัน คือให้กับมูลนิธิส่งเสริมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ท่านคุณรุ่งฤดีมอบให้ถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับรุ่งฤดีหน่อยค่ะ แล้วก็ สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยอีก สามแสน บาทด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่จริงๆนะคะ ที่เราถ้าเราเป็นสื่อมวลชนแล้วก็บรรดาแฟนคลับทั้งหลายช่วยกันเผยแพร่ เราก็จะได้บุญส่วนนั้นกลับไปด้วยใช่ไหมคะพี่อ้วนคะ ค่ะ <laughs> กับอาจารย์สมพศด้วยนะคะมา
ก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้วนนะคะ
ค่ะ
ชื่อคอนเสิร์ตนี้คุณอ้วนอรชรเป็นผู้ตั้งให้ค่ะ
เป็นคนตั้งออค่ะ
ปรบมือให้คุณอ้วนด้วยนะคะ
ออค่ะ แล้ววันนี้ไม่ทราบพี่อ้วนจะขึ้นไปแจมแบบกางเกงแพรอีกไหมคะ ลุงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็อยากจะเอ่อบอกว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปร่วมกัน แล้วก็จะมีการโชว์เพลงจากเจ้าของคอนเสิร์ต แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ในช่วงนี้อยากจะย้ำเตือนสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเรามาร่วมกันประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตที่ทรงคุณค่าแห่งเพลงลูกกรุงกันเถอะนะคะ เพราะว่ามีศิลปินทั้งรุ่นรุ่นคุณคุณคุณอาคุณลุงคุณป้าแล้วก็รุ่นหลานๆนะคะ มารวมตัวกันแบบนี้หาได้ยากทีเดียวนะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้จะจัดขึ้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายสองโมงที่โรงละครแห่งชาตินะคะ บัตรราคา สองพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ แปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งสามารถจะสำรองที่นั่งได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือโทรที่นะคะ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพแห่งความทรงจำอันนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันค่ะ เอาเป็นว่าเราคงจะต้องขอทางด้านปลายๆค่ะ รุ่นน้องรุ่นหลานลูกไปยืนข้างหลังเลยนะคะรุ่นหลาน
ไปไปยืนข้างล่างดีไหมคะ
เอายืนข้างล่างเลยนะคะ
ดีใช่ไหมคะ
ข้างล่างจะกว้างไปไหมคะ อ่า ข้างล่างเลยก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นข้างล่างเลยก็ได้ค่ะ จะได้ยืนเป็นรูปตัววีกันสักนิดขอขอเรียนเชิญ
อ๋อเหรอคะ แล้วพี่ลุงลงไปเหรอคะ
บางบาง ใครรู้ตัวว่าหุ่นดียืนค่ะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ อ่าค่ะ พี่อ้วนเชิญค่ะ อาจารย์สมพศเชิญค่ะ เอกลักษณ์คุณอ้วนอรชรกางเกงแพรนะคะ บรรดาแฟนคลับก็เผยแพร่บอกต่อกันก็ได้นะคะ นานๆจะได้เห็นสองหนุ่มนี้ ร้องเพลงกันงานนี้สักทีเชิญเลยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ คอนเสิร์ตการกุศลรุ่งฤดีคนหน้าเดิมนะคะ ซึ่งจะได้เพลิดเพลินกับบทเพลงอันประทับใจจากคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสพร้อมกับศิลปินนักร้องนักแสดงรับเชิญอีกครับข้างเลยในระบบที่มีแสงสีเสียงตระการตานะคะ
ค่ะก็คงจะต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนนะคะ
ค่ะ
สปอนเซอร์
อ๋อค่ะ บนเวทีของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะก็ สำนักงานสลากกินแบ่ง
ค่ะ
นะคะ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
ค่ะกสิกรกสิกรธนาคารกสิกรไทย
ค่ะ
ค่ะ
ซี พี ซี พี ยู นะคะ
ค่ะแล้วก็กาวตาช้างค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่ามาช่วยกันทำบุญกันในคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วตอนนี้คงจะได้ฟังบทเพลงเพราะๆจากศิลปินแห่งชาติของเรานะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอาสุเทพก่อนเลยใช่ไหมคะ ช่วยขับหลังบทเพลงให้ลุงลุงเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ได้ฟังกันสักนิดนึงค่ะ ขอเชิญคุณอาสุเทพก่อนเลยค่ะ